เริ่มลอยแล้ว
เริ่มลอยหรือเริ่มคอแห้ง
เข้าแห้งแล้ว เยอะ เข้าแห้งแล้ว
ฮะ
เติมมา
มีแรงเหรอ
เติมมาแล้ว
คิดไปอยู่เนี่ยอ๋อแม่เจียเลย คุณเอาเลย
ใส่เสียเท่าเลย ใส่สีเท่าเลย
มาตัวลูกพี่ลูกน้องไปอักกันยังมากฮะไปอักยังเสียบเสียบสักเด้อเอามาอยู่เด้
เดี๋ยว
สักเด้ ให้แก้ข้อคุณน่ะก็ข้ออย่างนั้นแก้กูคองมา
เหลือว่าอะไร
ฮะ
เขาพลาดเสียทันทีเลยว่า
เป็นไปได้ทุกมือนะเออนะ จบเป็นไปได้นะ
ไอเสียงอย่างเดียวนะต้องอยู่คนละเทีย
ไม่แก้เลย
นี่
โอ้สวย
นี่คนแท่งก่อนอีกแก
เอาคนแท่งก่อน
แก
ยืนตาบอลเลย
อยู่ผมแท่งบอล ผมแท่งบอลตลอดเลยหนึ่งสองแกยิงเลย จะล็อกเข้าไปมากแกบอล บอลสบาย
ครับนิ่งว่าไรครับยุ่งได้ไรจะมันหนามันนิ่งก็ได้ เกินนะ
โอ้ยสมัยก่อน
เจ้าเห็นปะ
เท่ง เท่งเตะ
ประชาชนขอบอลมูลชาติเท่าเฮีย
เท่งเตะเท่งตีกัน
ไป ก๊อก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 
มาสาคือว่า3 ทุ่มพุ่น
อาบน้ำให้ลูกแล้วค่อยมาเดี๋ยว
เขามาตั้งแต่5 โมง คิดกดได้บ่ด้วย ต้องเสีย จับไปที่เศร้า ฮะ บนเฮาบ่ไหวเขาเพิ่นสิบ่ไหว ฮะเพิ่นสิบ่ไหว โอ้ ยุ่งนะ ครับโคตรยุ่ง